ครับเอ่อหลายคนอยากรู้ว่าปีนี้นะครับ ปี หกสาม หกสี่นี่ครับ ราคาอ้อยนะครับ ตันละจักบาทนี่ครับมื้อนี้ผมขับรถผ่านโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับ นี่ครับ เขาก็ขึ้นป้ายนะครับ ขึ้นป้ายโชว์เลยครับว่า มิตร มิตรผลรับซื้ออ้อยนะครับ ตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยเขาขึ้นป้ายนะครับ แต่ก็คือจั่งที่เอ่อแฟนคลับชาวไร่อ้อยนะครับ เขามาคอมเมนต์หลายๆแล้วครับว่า หนึ่งพัน บาทอยู่แต่ว่ารวมซุอย่างหรือเปล่าหรือว่าน้ำตาล สิบสอง สี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับเราก็บ่ทันได้รู้นะครับ แต่ว่าโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับ เพิ่นขึ้นป้ายจั่งซี้เลยนะครับ นี่ครับ เพิ่นขึ้นป้ายเลยนะครับ ตันละพันว่าซั่นนะครับ แต่ปีนี้ผมก็บ่ค่อยมีอ้อยหรอกครับ อ้อยมัน มันแล้งนะครับ แล้วก็ไฟก็ไหม้พร้อมก็เลยบ่ค่อยมีอ้อย ก็ดีใจนำผู้มีอ้อยล่ะครับ ก็ตันละพันบาทล่ะครับ ปีนี้ครับ